ดึกๆแบบนี้ จัดโอริโอสักชิ้นนะครับ คือแบบคนหิวรอบดึกนะครับพี่น้องก็กินได้ตามสบาย แม่ฉีกปั๊บ เทเลยนะจ๊ะ กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยนะครับทุกคนกลิ่นนี่หอมฟุ้งแบบทะลุจอวะครับพี่น้อง อาวุธเด็ดสำหรับสายกินนะครับพี่น้อง จะกินหยังมาทั้งมื้อทั้งเว็น นะครับพี่น้องตลอดมื้อตลอดวันกินจุกกินจิกนะครับ ต้องสยบให้แก้วนี้เลยครับพี่น้อง คนแค่นิดๆหน่อยๆก็ ใส่ได้เลยครับพี่น้อง บ่มีหยังหลายนะครับวันนี้ ดึกๆแบบนี้ จัดโอริโอสักชิ้นนะครับ แซ่บอีกคือเก่าพี่น้อง คือแบบคนหิวรอบดึกนะครับพี่น้องก็กินได้ตามสบาย มีขนมติดบ้านไว้ก็กินครับพี่น้อง เดี๋ยวขยับแก้วก่อนนิดหน่อย หอมพี่น้องหอมอีหลี สุดยอด ดื่มง่ายอร่อย เพอพีชนะครับพี่น้อง เพอพีชไฟเบอร์นะครับพี่น้อง ตัวเนี้ย รสพีชญี่ปุ่นนะครับพี่น้องพีชจากญี่ปุ่นของแท้นะครับ สำหรับ คุณลูกค้าทุกคนที่ได้ชิมรสชาตินี้นะครับ ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า หอมอร่อย ดื่มง่ายนะครับพี่น้อง กินแล้วก็ติดใจแล้วก็พุ่งแฟบด้วยนะครับพี่น้องยามมื้อเช้ามา เข้าห้องน้ำนี่โล่งฟินสบาย แต่มื้อนี้แซมพ่อบ้านอินดี้จะมาบอกคนดื่มดีท็อกและมักแบบรสชาติอร่อยแล้วก็ดื่มง่ายแล้วก็ติดใจ เร็วๆนี้นะครับพี่น้องเร็วๆนี้หรือว่าอีกบ่โดนนะครับพี่น้องประมาณนี้แหละอีกบ่โดนนะครับ จะมีอีกรสชาติใหม่ออกมาแล้วก็เพิ่มโปรไบโอติกนะครับพี่น้องเพื่อเป็นตัวซอยย่อยอาหารอีกนะครับพี่น้องดีเข้าไปอีกนะครับพี่น้อง เป็นแค่ดีท็อกบ่พอยังไปซอยย่อยอาหารอีกสำหรับคนที่ระบบเผาผลาญแบบหน่อยหรือว่าคนเริ่มมีอายุเริ่มเฒ่าแบบนั่งห้องน้ำโดนประมาณนี้ครับพี่น้องกินหยังก็ย่อยยาก มันจะดีเลยทีเดียวเชียวนะครับพี่น้อง เบิ่งจากคลิปนี้ผมแล้ว แล้วก็ครับพี่น้องกินต่อไปเรื่อยจนฮอดตัวใหม่ออกมานะครับพี่น้อง เป็นเพอร์แพชชั่นนะครับพี่น้องเพอร์แพชชั่นนะครับ ตัวใหม่ จะออกมาต่อจากตัวนี้นะครับพี่น้องเป็นเพอร์แพชชั่นนะครับ เพอรสชาติเสาวรสนะครับพี่น้องแต่ก็เพิ่มโปรไบโอติกนะครับพี่น้องเป็นตัวไปซอยย่อยอาหารซอยให้แบบว่าระบบเผาผลาญหรือว่าคนแบบเริ่มมีอายุ <coughs> ระบบเผาผลาญมันน้อยลงประมาณนี้นะครับพี่น้องจะได้ซอยเข้าไปเป็นตัวย่อยอาหารนะครับพี่น้องดีแน่นอนครับทุกตัวจากแบรนด์ปนันชิตาถือว่าดีที่สุดครับพี่น้องดีมากเห็นผลชัดเจนเบิ่งจากหน้าผมโลดครับขนาดบ่ได้โกนหนวดโกนเคราแค่ตัดผมนะครับพี่น้องลองไว้หนวดเท่ๆแต่บางคนก็สิบอกว่าเบิ่งดูเบิ่งเฒ่าเมื่อได้โกนหนวดรับรองพี่น้องเอ้ยดูดีแจ๋วจะกินขนมหรือว่ากินหยังจุกจิกเฮาก็ดื่มนี่ก่อนนอนรับรองยามมื้อเช้ามาหน้าท้องแบนราบแน่นอนครับพี่น้องอันนี้เพอร์พีชนะครับพี่น้องเพอร์พีชรสชาติลูกพีชจากญี่ปุ่นนะครับพี่น้องรอติดตามรสชาติต่อไปเพอร์แพชชั่นนะครับพี่น้องรสชาติเสาวรสรสชาติดีคือเก่าครับพี่น้องสำหรับสาวกหรือว่าสำหรับคนที่กินเพอร์ของปนันชิตานะครับพี่น้องเพอร์ไฟเบอร์รับรองว่าดีแน่นอนเห็นผลชัดเจนมันอร่อยมากไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันใหม่แจ๋ว